ถ่ายเองเลยฮะ
โอ้
ทายกันเองโลดครับ
มาจากไหนครับผม
มาจากตราด
ตราด
มาจากอ๋อมาดูตัวไหนครับ
กินข้าวกินปลาแล้วหรือยัง
เฮ้ยเรียบร้อยแล้ว
อ๋อเรียบร้อยแล้ว
กินเรียบร้อยแล้วแล้วได้ดูรถเรียบร้อยหรือยัง
ตอนรถมันผ่านมาก็เลยลง
โอ้ผ่านมาไปไหนมาก็ได้ผ่านมา
ไปเที่ยวมหาสารคามมา
ไปมหาสารคาม
อ๋อมหาสารคาม
อืม
ไปหาผู้สาวบ่
มาไว้เที่ยวเอง
ฮะ
มันเซ็งๆก็กิน
เซ็งเซ็ง
โอ้ยวัยรุ่นนะเนี่ย
โอ้แล้วไปกับใคร
เฮ้ยไปใกล้โมไปลูกสาว
หลานเหรอหลานหรือลูก
ลูก
อ๋
ลูกสาว
เราไปเที่ยวกันเว้ยมันเซ็งๆไง
อ
โอ้เซ็งเซ็งเป็นอะไรเซ็งเซ็ง
เออ
เอามันก็เบื่อเลย
ยายดาย
เฮ้ย
อกหักอกหัก
เฮ้ยไม่มี
เออ
ไปว่างั้นเดี๋ยวเขารู้หมด
เออ
อยู่
คุณคุณคุณตาอายุไหนแล้วครับ
เฮ้ยหกสองเอง
หกสองโอ้เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
อ๋อ เฟี้ยวยังเฟี้ยวอยู่ดูใส่หมวกใส่กางเกงยีน
เออ
แหมก็มัน
ไม่ธรรมดา
ทำทำอะไรอยู่อยู่บ้านไหนนี่ครับ
ก็อยู่บ้านแกะไม่หอมเล่นเงี้ย
แค่ไม่
อ๋อแล้ว
ก็แกก็แกแกสงครานก็เกี่ยวดิ
อ๋อเหรอก็
อืม
อืม
เลยเที่ยวเลย
อืม
แล้วไม่เอาแกมาด้วยเหรอ
ฮะ
ไม่เอายายมาด้วย
เฮ้ยไว้บ้านเนี่ยมาได้ไงเออมาก็ไม่เป็นหนูไหม
ไว้บ้าน
ก็ก็ที่กูเซ็งก็กูออกมานี่แหละ
เฮ้ย
เออ ก็เลยก็เลยหนีมาอ๋อ
อ่า อ่
เฮ้ย
คือเอ็ดเอ็ดคือเสียบิ๊กแต่ว่า
า เออ
เฮ้ย
อืมครับเบื่อเบื่อมานี่ได้เลยเดี๋ยวพาเลี้ยงข้าวกินข้าวเดิน
อ่า
เออดู
ชมรถ
เอาข้าวไหมกินข้าวอีกปะ
ไปไปแล้ว
เรียบร้อยนะอ่า
เรียบร้อยแล้ว ไม่ยากเลยเนาะ
แต่วันนั้นนี่วันนั้นเห็นถ่าย สวิตอยู่แล้วก็เลย
สวิป
อืม
อืมอ๋อดูอ๋อติดตามพวกผมด้วยใช่ไหม
เฮ้ยดูทุกคืน
ดูทุกคืนโอ้สุด
เออดูทุกคืน
ดูไปดูมาดูไปดูมาเอ๊ะบอกโมอ่ะเดี๋ยววิ่งผ่านมาตรงนี้แวะไว้
ยอด อ่า
อ้าวเอฟ ซี เอฟซี
แล้วกลับเส้นไหนเส้นจันทร์นี่วะอันนี้กลับกลับกลับบ้านยัง
นี่กลับกลับแล้วขาขา
กลับยัง
เออ
ขาไปขึ้นทางนู้น
อ๋อ
ขากลับขึ้นลงมาโคราช
อืม
วิ่งมาโคราชอ๋อขาไปไปนางรอง
ครับ เออไปนั่งรองไม่ยอมเป็นพระเอก
อ๋อ ฮะ
อ่า
อยากจะเป็นนะ
อยากเป็นพระเอกไม่ยอมเป็นนายรอง
ไม่ไม่ได้เป็น
อ่า
แล้วเป็นไงมามาแล้วสมกับที่โม้ไว้ไหมในวิดีโอ
สุดยอดสุดยอด
เฮ้ย
ได้ไหม
ตาก็ไม่เห็นมีใครก็ดูถ่ายกันเองเลย
<laughs> เออ
รถรถสวยนะ อ่าถูกใจถูกใจนี่กำลัง
ถูกใจนะครับ
ก็อยาก
ดูวี
นั่น
จะได้
ออสอยู่
คุณโมก็น่าจะได้รถกลับแล้ววันนี้
อ่า
ไม่กัน
ดูแกเดินทั้งวันเลย
เอาแต่เดี๋ยว เดี๋ยวต้องขับ ไอ้ไข่ของแล้วก็บ้านก่อนนะเดี๋ยวจะว่ากันใหม่
อ๋อคิดถึงยายเหรอ
ได้ได้ได้
เอ้ยไม่คิดถึงอะ
ไม่คิดถึงหรอกแล้วรีบกลับทำไมอ่ะ
ตากับน้อยคืนก็ได้เดี๋ยวนี้เราไม่รู้จะยังไง
ไม่รู้จะนอนไหน
แต่ว่าทางนู้นฝนตกเยอะยังไม่รู้ยังไม่
อ๋อเยอะเปิดห้องให้นอนตรงนี้นอนก่อนเปล่า
เอ้ยไม่ต้องเลย
เออ คิดถึงยายก็บอกคิดถึงยาย
อ่า
เอ้ยอย่าไปว่างั้น
อ่
เออ
เขารู้
รู้หมดเออทำเป็นปากแข็ง
า
พอแล้วต้องบอกว่าคิดถึงก็ก่อน
อ่า
เดี๋ยวเขาดอดเข้ามาดูเขาเขาก็รู้เออ
อืม อ่
เอาดู
นี่คิดถึง
า
ยายยายดูด้วยเหรอ
เอ้ย
ดูไหม
เอายายดูแล้วหรือมึงรีบขอโทษเลยค่ะ
เออ
แต่ก็ไม่รู้
<laughs> ขอโทษเด้อยายเด้อ
ก็ไม่รู้อ่ะ
เออ
อ่าโอเคไว้รอบหน้าถ้าเกิดมาซื้อหรือมาอะไรก็พาคุณยายมาด้วย
เออโอเค น่ะ
ให้อยู่บ้าน
ไม่พามาหรอกให้อยู่บ้าน
ให้อยู่บ้านน่ะดีแล้วเว้ย
เนอะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ยอมให้ซื้อเออโอเคโอเคเดี๋ยวผมไม่รบกวนเดี๋ยวผมอัดคลิป
อืม อ่า โอเคครับไม่รบกวนแล้วครับขอบคุณมากครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ก่อนขอบคุณครับ
นะมาจากตราดนะลูกสาวกำลังดูรถอยู่ ก็รอดูจบไม่จบ
อืม
นะคุณคุณคุณตายังเฟี้ยวอยู่นะโอเคครับฝากบิ๊กสระแก้วไว้ด้วยครับ
ถ้าอย่างอย่างนี้มัน